สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาอัปเดตราคาต้นไม้นะครับ ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ พ่อค้าแม่ค้ามาขายกันเยอะเลยนะครับ วันนี้ แต่บางร้านก็อาจจะถ่ายไม่หมดนะครับ เนื่องจากผมไม่มีคนเฝ้าร้านนะครับ ก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูบางร้านที่สะดวกส่งทางไกลนะครับ วันนี้มาชมร้านพี่กุ้งอีกเช่นเคยนะครับ ว่ามีไม้อะไรมาใหม่ๆบ้างนะครับ ร้านพี่กุ้งก็เป็นไม้แปลกไม้สะสมนะครับ พี่กุ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่กุ้งขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์ 0961961594 ครับ
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมครับ
add ไลน์ได้เลยครับหรือโทรสอบถามได้เลยครับ
ครับผมแล้ววันนี้มีอะไรมานำเสนอครับ
แต่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรงตั้งแต่ตรงนี้เลยเนาะ
ครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรนะไวโอลินเขียวตัวธรรมดานะครับทีนี้ 50 บาท
ครับ
เรามาแบ่งปันกัน
คล้ายๆก้ามกุ้งเลยนะครับ
เออ หรือจะเป็นก้ามกุ้งอยู่นะไม่แน่ใจ
เหมือนก้ามกุ้งนะครับ
น่าจะเป็นก้ามกุ้งตัวธรรมดาเนาะเพราะว่ามันมีขนกับไม่มีขนตัวนี้มันเป็นตัว
ครับ ใช่ครับไวโอลินเขาจะมีแค่ตรงครับ
ครับใช่ใช่อันนี้ก้ามกุ้ง อันนี้50 บาท
50 บาทครับ
ครับ นี้
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ไอซ์ทีนี้มันก็เริ่มกอใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยสตรอเบอรี่ไอซ์นี่อยู่150แบ่งปันกัน2ยอดเอา
ครับ 150 บาทนะครับ
ไปตัดแบ่งได้เลยเนี่ย
ครับ
แล้วก็จะมีตัวนี้ มุจลินด่าง
มุจลินด่างใช่ดอกสีม่วงๆไหมครับ
ครับ ใช่ดอกมันจะออกแดงๆออกแดงๆเล็กๆมันจะมีเขียวกับตัวด่างตัวนี้เป็นตัวด่าง
อ๋อมีครับ ตัวนี้ดอก ครับ
ตัวด่างนี่อยู่กระถางละ150เรามาแบ่งปันกันเมื่อก่อนเราขายอยู่200
หนึ่ง
250 อันนี้เราเอามาลด150
ครับ วันนี้ลดราคาดีๆเลยนะครับ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมะดูดด่าง
สวยมาก มาดูดา
มันทำมะดูดด่าง อันนี้เรียกด่างขาวมันจะมีด่างขาวด่างเหลือง
ครับ
ถ้าด่างขาวฟอร์มจะเตี้ย
ครับ
ถ้าด่างเหลืองฟอร์มจะสูง อันนี้ด่างขาว มะดูดนี่เขาเอากระถางละ น่าจะเป็น150นะครับ
150 บาทนะครับ
ครับมาแบ่งปันกันราคา นี้มาดูก้า มันเป็นตัวไม้แดด
ครับ
ดอกเขาจะเล็กๆ เราเคยมากระถางใหญ่มาแล้วนี่เอากระถางเล็ก
อ๋อที่ดอกสีชมพูเล็กๆเหมือนซากุระนะครับ
ใช่ชมพูเล็กๆครับอันนั้นเขามาเหมาไปหมดแล้ว กระถางใหญ่นี่เราเอากระถางเล็กมาแบ่งปัน
โอ้ใช่ครับตัวนี้เป็นไม้
อันนี้เราอยู่ราคา150เหมือนกัน กลุ่มนี้จะเป็น 150 ถ้าส่วนใหญ่
150 บาท ตัวนี้ดอกสวยมากนะครับ
ใช่ ดอกมันจะเป็นเล็กๆๆเหมือนซากุระ
ครับเหมือนหน้าหนาวจะออกดอกเยอะใช่ไหมครับ ที่พี่
ใช่ใช่แล้วตัวนี้มันจะชอบแดด
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นสนอีกตัวหนึ่งเขาเรียกสนยอดชมพู
นี่ สวยมาก ครับ
ครับ คืออันนี้ไม่ใช่ดอกครับปลายคือปลายของตัวสนเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลย
อ๋อ แล้วเขาก็จะกลายเป็นใบถูกไหมครับ
ใช่เขาจะกลายเป็นใบสีเขียวอย่างเงี้ยแต่ตอนช่วงนี้เขาจะออกมาเป็นแบบนี้
มาดู นี่นะครับ
เขาเรียกสนยอดชมพูเนี่ยดอกมันจะยอดเขาจะเป็นแบบนี้
โอ้สวยมากครับ
เพราะนั้นเขาจะกลายเป็นสีเขียว อันนี้เราขายกระถางละ100
100 บาท
100มาบ้านที่สวนเรามีจำนวนอยู่
ผมคิดว่า ผมคิดว่า300นะตอนเห็นเล็ก
กระถางละ100ครับ
ต้นนี้เป็นไม้ที่พี่กุ้งทำเองใช่ไหมครับ
ใช่มีจำนวนอยู่
ครับโอ้ต้นใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม
กระถาง11 นิ้วครับตัวนั้น
อย่างนี้ค่าส่งยังไงครับต้นใหญ่
ก็เริ่มที่
80 บาท
80 บาท
ครับ
ครับกระถางไปก็20แล้วแต่เพราะว่าตัวนี้อย่างเงี้ยเรา
ครับ เพราะว่ากระถางใหญ่
กระถางใหญ่อยู่ครับ80
ใช่
บาทถ้าอย่างเล็กๆหน่อยเราก็เริ่มที่60 บาท50 บาทได้
ครับ
นี่จะเป็น ลิ้นมังกรอันนี้เป็นเฮอริเคนมี2 กระถางครับเนี่ยบิดมันจะเฮอริเคนมันจะบิดเตี้ยๆอย่างเงี้ยไม่สูงมาก
เฮอริเคน ครับ
อันนี้อยู่กระถางละ80 บาท
80บาทต้นเล็กนะครับ
ครับเฮอริเคนอันนี้เป็นซามูไร ในนาม
ซามูไร
ปกติมันจะยาวอย่างเงี้ยเขาเรียกกันว่าซามูไรดาบซามูไรเนี่ย
สวยสวยจังเลยครับ
ริ้วเขาจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ก็80 บาทอันนี้ยังหายากอยู่
80 บาท
ครับ80 บาท คือได้ฟอร์มของเขาเพราะว่าเนี่ยตัวนี้เขาจะริ้วสวย
ตัวนี้มีต้นเดียวเหรอครับ
ทาง
หรือว่าเอามาต้นเดียว
เอามาต้นเดียวเพราะว่าที่มันจำกัดพี่ก็เลยเอามานิดเดียว
ครับ
อันนี้เป็น น่าจะเป็นพัดวีนะถ้าจำไม่ผิด
พัดวีครับ
ครับพัดวีครับพัดวีอยู่ที่100 บาท
100 บาท
หายากอยู่ครับมันมีพัดโบพัดวี
ใช่ครับ
เอาสังเกตง่ายๆถ้าพัดโบมันจะใบกลมๆเนาะพัดวีมันจะเป็นใบเรียวๆแบบเนี้ย
ครับ
อันนี้อยู่100อันนี้เป็นโปโตล่าครับ
โฟโตล่านะครับ
ไม่ตัวไม่ด่างนะครับตัวเขียว เมื่อก่อนก็จะแพงอยู่
โอ้เมื่อก่อนเขียวก็แพงนะครับ
แพงครับครับ
ไซส์นี้หลายร้อยอยู่นะครับ
ใช่อันนี้เรามาแบ่งปันกัน100กระถางละ 100 ครับ
100 บาทโอ้ราคาดีมากเป็นไม้จัดสวนที่สวยมากๆเลยนะครับ
เพราะบางทีลูกค้าถามมาพี่ยังงงพี่ก็เอาจะเป็นกลุ่มแบบง่ายๆเลย100
ครับ
150อย่างเงี้ยง่ายกว่าอย่างนี้เป็นกระพึ่งด่างครับอันนี้ด่างลายขาวริ้ว
ครับ แล้วก็มี
นี่ด่างสวยด่างตั้งแต่โคนเลยแต่ใบเขาจะเสียนิดนึง
ครับ
แต่เนี้ยใบมันจะช้ำน้ำนิดนึงแต่ว่า คือใบใหม่เขาขึ้นมามันก็สวยอยู่แล้วก้านมันก็สวยตัวนี้ก็100เหมือนกัน
ครับ 100 บาทนะครับ
ครับ ตัวนี้เป็นพุทธด่างหรือพุทธกังหัน
ครับ
มี2กระถางครับกระถางละ150
150
ครับ
โอ้ต้นใหญ่มาก
สูงแล้วนะครับเนี่ยสวยแล้วมีดอกแล้วคือเอาไปลงดินก็สามารถแตกกอได้เลย
150 ไซส์นี้เลยนะครับ โอ้สวยมากครับ กวักมรกต
ตัวนี้ก็จะเป็นฝักเขียวเนาะ
ครับ
กระถางละ150กอใหญ่ๆเลยมีกอเริ่มเลย
เป็นไม้มงคลนะครับตัวนี้
ครับ ไม้ฟอกอากาศได้ภายในได้ขอให้โดนแสงตัวนี้จะไม่เลี้ยงง่ายฝักเขียวกระถางละ150
ครับ ครับ แล้วก็มีกวักดำใช่ไหมครับอีกตัวนึง
ฝักดำนู่นนะครับเป็นกอเลยตัวนี้
กวักดำคือใหญ่มาก
ฝักดำนี่อยู่400ว่ากระถางใหญ่อะกอใหญ่
ใช่ครับ เพราะว่าต้นเขาสูงมากนะครับท่านผู้ชมประมาณ
ครับแล้วก็กอใหญ่ด้วย
80 70 เซน80 เซนได้
ครับอยู่ในกระถาง 11 นิ้ว12 นิ้วอ่ะ
โอ้ลูกเยอะมากนำไปแยกได้เลยนะครับ
ฝักดำนี่น่าเลี้ยงนะครับเลี้ยงในบ้านก็สวยว่าเขาสวยเหมือนกันเป็นไม้มงคลเหมือนกันตัวนี้
ครับ ด้านหลังเป็นลูกค้าจองยังครับ
ไม่ได้จองครับตัวนั้นเป็นอินโด
อ๋อเสน่ห์จันแดงอินโดนะครับ
เสน่ห์จันทร์อินโด
ตัวนี้ใบ
ครับ ก็โดนลมมานิดนึงเขาจะด้านหน่อย
โดนลมครับ
ตัวนั้น350เป็นเสน่ห์จันทร์อินโดครับตัวนั้น
350 จันแดงอินโดนะครับ
ครับ เหมือนกันนี่ก็ตระกูลเสน่ห์จันทร์เหมือนกันแต่พี่ลืมชื่อ
โอ้สวยมากครับ
เนี่ยตัวนี้ก็สวยลายสวยดี
ผมคิดว่าใบอะไรนะครับ เหมือนใบ
แต่แรก
ลีลาวดี
ใช่แต่แรกเราเข้าใจว่ามันอยู่ในอะโกนิมาแต่มันไม่ใช่มันอยู่ในตระกูลเสน่ห์จันทร์
ครับ
มันจะอยู่ในตระกูล
สวยมากเดี๋ยวหาชื่อให้นะครับ
ครับ ใช่ฮะตัวนี้จะสวยอยู่ตัวนี้อยู่ประมาณ550ตัวนี้ยังไม่มีแพร่หลายยังน้อยอยู่
อ่ะ ใช่ครับเพิ่งเคยเห็นร้านพี่กุ้งเอามาร้านแรกนะครับ
ใช่ตัวเนี้ย เสน่ห์จันทร์อยู่ในตระกูลเสน่ห์จันทร์ ตัวนี้เราเคยเอาใหญ่มาแล้วเนาะเราเล็กๆมา ดาราลายวาสนา
ครับ
มีวาสนาดาราลายก็อยู่ที่300กระถางละ 300 ครับก็เคยบอกไปครั้งหนึ่งแล้วว่าใหญ่เราอยู่1,500 เล็กเราอยู่300เนี่ย
300 บาทนะครับใช่ ครับ
มีมา2กระถางแต่จะมีที่บ้านมีจำนวนอยู่นะครับ
300 บาท ครับ
คือเลี้ยงไปอ่ะใครไม่มีทุนแบบใหญ่ๆเลยก็เอาเล็กๆไปเลี้ยง
ครับ
เนี่ยมันแพงมาก300แล้วใบต้นเขาสวยคือสูงแล้วยิ่งสวย
เราก็จะมีตัวนี้นะครับโชคเก้าชั้น
ตัวนี้โชคก็ชั้น รุ่นก่อนนั้นมันหมดไปแล้วตอนนั้นเรามา2กระถางเนอะวันนี้เราก็มาแบ่งปันในราคา500เหมือนกัน
500 บาท
ลายสวยๆเลยมี3 กระถาง
ลายแบบนี้เลยนะครับราคา
ครับอันนี้ออกจะออกอันนี้ออก หินอ่อนมิ้นท์นี่จะออกมิ้นท์
เดี๋ยวต้นนี้สวยมากแล้วก็
เนี่ยตัวนี้จะออกมิ้นท์
ตัวนี้ก็คนละลาย
ตัวนี้ก็คือ สมมุติว่าเอาไปแยกอาจจะได้2กอเลย2 ต้นเลยครับเนี่ย
อ๋อนี่ไงครับเขามีลูกนะครับ
2ต้น
ต้นนี้มีหน่อแล้วนะครับ
ครับ
ตัวนี้ราคาเดียวกันไหมครับ
ราคาเดียวกันพี่ขายราคาเดียวกัน
500 บาทตัวนี้ก็500
500 บาท
บาทนะครับ ตัวนี้ไม่มีลูกแล้วก็ตัวนี้ก็500
มีมา3 กระถาง
บาทตัวนี้มีหน่อนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่คือ
เหมือนตัวนี้มีหน่อ
ตอนเราเลี้ยงอะเราไม่ได้แยกถ้าโตอีกหน่อยเนาะเอาไปแยกก็ได้เลยครับ
ครับ 500 บาทเลยนะครับ
ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยเห็นนะครับตัวนี้เป็นเฟิร์นข้าหลวงเฟิร์นข้าหลวงลายด่างก็เรียกด่างครับตัวนี้หายากอยู่
ด่างขาว ครับ
ตัวนี้อยู่ในราคา450เพราะว่ากระถางกระเถิงเขาเปลี่ยนให้แล้ว
นี้ส่งพร้อมกระถางเลยนะครับ
ครับ ใช่จริงๆถ้าเราเลี้ยงดีๆเนี่ยแดกลายเขาจะออกอย่างนี้เลยเนี่ย
ครับ
ลายเขาสวยมากแล้วยังไม่ค่อยมีแพร่หลายตัวนี้เฟิร์นข้าหลวงด่างตัวนี้เป็นแคะ
ใช่ครับ
บางคนเห็น
เหมือนหู
หูกระจงครับแต่เป็นตัวนี้เป็นแคะฟอร์มแคะก็คือว่าเขาจะไม่สูงมากเขาจะเป็นอยู่แค่นี้
กระจก น่ารักมากครับเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ครับ มันได้ฟอร์มตั้งแต่เล็กเลยปกติถ้ามันไม่แคะเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ฟอร์มอย่างนี้หรอกครับ
ครับ
อันนี้ก็ขายอยู่ในกระถาง200ราคากระถาง
200 บาท
ละ200 บาท
มาตอนไหน
ตัวนี้เป็นจันผา
ครับ
อินโด จันผาอินโดฟอร์มเขาสวยอยู่เหมือนกัน ฟอร์มเขาได้ทีอยู่ จันผาจันแดงบ้านเรามันจะเป็นฟอร์มเขียวๆนะอันนี้ออกเข้มๆ
ครับ
กระถางนั้นอยู่400 บาท
400บาทครับ
จันผาอินโดครับ ข้างหลังก็จะเป็นชวนชมกระถางละ80 บาท
ตัวนี้ส่งได้ใช่ไหมครับ
ได้ แต่ว่าคือต้องติดปัญหานิดนึงคือว่าถ้าส่งแล้วอาจจะมีการช้ำหรือว่าดอกช้ำหรือว่าใบร่วงดอกร่วงอย่างเงี้ยแต่ว่ามีปัญหาหรอกคือเขาก็จะออกใหม่
ครับ ครับ ขอ
อย่างเงี้ยเขาเพิ่งเริ่มออกใหม่แล้ว
ขอลูกค้าที่รับได้นะครับตัวนี้ชวนชม
ใช่เพราะว่าตัวนี้ถ้าจะส่งให้จริงๆดอกอาจจะมีช้ำบ้างร่วงบ้างอย่างเงี้ย แต่ก็สีที่จะออกมาใหม่ก็คือประมาณนี้ อันนี้เป็นน้ำเต้าด่าง
อ๋อที่เขาลูกกลมๆใช่ไหมครับ
ใช่ลูกกลมๆแต่เราเคยเห็นแต่เขียวๆเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นด่าง ด่างมันจะ แพงหน่อยอันนี้อยู่ในกระถาง200
200บาท
ครับกระถางยังไม่มีแพร่หลายเหมือนกันเราเคยจะเห็นเขียวๆที่เขาเลี้ยงกันแล้ว
ครับ
ไม้ฟอร์มที่เลี้ยงแล้วลูกกลมๆอะครับ
ตัวนี้
นี่กระถางละ 200 น้ำเต้าด่าง
ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
ครับเขาเรียกน้ำเต้าด่าง
สวยมาก
คือด่างเสถียรแล้วอะ
ครับ
ไม่ติดเขียวเลยอันนี้เป็นหมากนวล
หมากนวล
มันคล้ายๆหมากเขียวนะแต่นี้เป็นหมากนวลอยู่ราคา80 บาท
ด่าง
ความด่างก็คืออย่างนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวนะครับอันนี้คือราคาด่าง 80 บาท
ราคาด่าง 80 บาท
โอ้โหราคาดีมาก
เมื่อก่อนจะแพงมากหมากนวลเนี่ยหายาก แล้วฟอร์มหมากนวลเนี่ยจะขึ้นเป็นเหมือนปาล์มขวดประมาณนั้นแหละครับ
เออ ครับ
อันนี้เป็น
เนี่ยอันนี้ผมชอบมากเลย
เนี่ยใบใหญ่อันนี้พี่ตัดปักชำมาขาย50
สวยมาก
บาท
โอ้ราคาดีมากครับ
เนี่ย
ราคาดีแบบน่าตกใจมาก
แล้วลายเขาสวยนะครับ ตัวนี้ลายจะสวยมากเลย ตัวแม่เขาสวยมากนี่มัน
เป็นบีโกเนียที่พันต้นใหญ่ใช่ไหมครับ
ต้นใหญ่ต้นใหญ่ใบใหญ่ใบมานี้เลยใหญ่กว่านี้อีก
โอ
อันนี้เราแค่ตัดมาชำเฉยๆแล้วก็มาแบ่งปันกันราคา 50
้ โหน่าสนใจนะครับ ตัวนี้เป็นไม้มงคลครับ
อันนี้รางเงินเนอะ
ลาเงิน
ครับอันนี้ก็50 บาท เอ้ยอันนี้100ครับราคา100
ครับตัวนี้ราคา100 บาทนะครับ
รางเงิน รางเงินจะถูกกว่ารางนาคถ้ารางนาคจะแพงนิดนึงรางเงินก็อยู่ราคาประมาณนี้ครับ100 บาท
ครับ โอ้โหพี่ลากแบบ
รากแบบฟูเลยอ่ะมันเปลี่ยนเลยหัวเขาจะมีอยู่ประมาณ 2-3 หัวอยู่ในนี้
ลากทะลุทะลวงมาก100 บาทนะครับแล้วก็จะมี
คืออันนี้คือกวนอิมกวนอิมมันก็กระถางละ50
กวนอิมเงิน
บาทครับ
ครับ
กวนอิมเป็นไม้มงคล ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกไอ้พวงทองครับ เราเคยเห็นพวงทองเป็นต้นเนาะอันนี้เป็นเลื้อย
อ๋อครับ
เขาเรียกพวงทองเลื้อยมันคือมันจะไม่สูงมาก ลักษณะของฟอร์มเลื้อยเขาจะเป็นแบบนี้
ครับ
คือ เนี่ย เขาจะมีฝักเลื้อยอย่างเงี้ย คือเขาจะไม่สูง
อ๋อครับ สวยดีครับ
ครับ เนี่ยแปลกดี ความแปลกของเขาเหมือนปีกผีเสื้อเลย
ครับ
พวงทองเลื้อย
ผมคิดว่ามีแต่ดอกนะตอนแรกอ่ะมันมีลูกเล่นด้วย
ใช่มันจะมีฝักด้วยนะครับ มีลูกเล่นของเขาด้วย ฟอร์มของเขาด้วย ตัวนี้เรามาแบ่งปันอยู่กระถางละ80 บาท
80 บาทครับ 80 บาทราคาดี
ครับกระถางละ 80 บาท ยังหายากอยู่นะครับ ปกติเราจะเห็นพวงทองที่มันเป็นกอใหญ่ๆสูงๆ
ใช่ครับ
ตัวนี้ชอบแดดไม้เลื้อย
แล้วก็มีตัวนี้ชื่ออะไรครับ
นี่กวนเงินกลวยทองเนาะ นี่ขาไก่ช็อกโกแลตนะครับ หรือว่ากวนเงินกลวยทอง
ครับ
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณเอา40 บาทเอง แบ่งปันกันครับ
40 บาท
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะขายแพงกว่านี้
ใช่ครับ
อันนี้เราทำจำนวนปักชำมาแล้วเราแบ่งกัน
ราคาดีมากครับ
40 บาทครับ แล้วก็มีคนทีสอแคะ เราก็เคยเห็นต้นใหญ่แล้ว แต่ตัวนี้เป็นแคะ แคะคือฟอร์มเขาจะไม่สูงเนี่ย
ครับ
ดูลักษณะฟอร์มของเขาเล็กเลย เป็นไม้พุ่มฟอร์มเล็ก แคะนี่อยู่ประมาณ50 บาทเหมือนกัน
50 บาทนะครับ
ครับ 50 บาท
ตัวนี้เป็นไม้แดดเลยไหมครับ
ไม้แดดครับ แต่ฟอร์มเขาจะแคะเหมือน
ไม้แดด
ถ้าฟอร์มโตเขาจะพุ่มใหญ่อันนี้ฟอร์มแคะมันจะพุ่มเตี้ยๆ
ครับ
อันนี้เป็นเล็บคุดเขาเรียกเล็บคุดทองเนาะ
อืมอันนี้แปลกอีกแล้วสวยมาก
เล็บคุดทอง อันนี้70กระถางละ70 บาท
70 บาทราคาดีมากครับสวยมาก
เนี่ย พุ่มเขาจะแน่นพุ่มเขาแน่นแล้วก็ปลายใบเขาจะเป็นสีทองเรียกเล็บคุดทองนะ
โอ้สวยมากครับ
ตัวนี้ก็จะมีจำนวนพวกนี้ก็มีจำนวนหมดที่บ้านมีเยอะเราปักชำเองเล็บคุดทอง ตัวนี้เป็นต้นสตางค์
สตางค์ใช่ไหมครับตัวนี้ส่งได้ไหมครับพี่
ครับสตางค์ครับ ตัวนี้ต้องมีค่าจัดส่งอีกครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเริ่มต้นที่ค่าจัดส่งที่ 150แต่ราคาต้นไม้เนี่ยอยู่ที่100
ครับเพราะว่าต้นใหญ่มาก
บาท
ครับ
ครับ เข็มนี่ก็อยู่80 บาท ก็มีค่าจัดส่งเพราะว่าพวกนี้เรามันเป็นไซส์ใหญ่อ่ะ
ครับ
ก็ถ้ารับได้ก็คือเราจะส่งให้
ครับ อุ้ยต้นนี้ชอบมากอีกแล้วสวยมาก
ตัวนี้เป็นส้มเสี้ยวเขาเรียกส้มเสี้ยวด่าง เนี่ย
ชงโคใช่ไหมครับ
ชงโคหรือส้มเสี้ยวบางคนเขาเรียกเข้าใจในนามของส้มเสี้ยวอะครับ
ครับ
อันนี้เรามาแบ่งปันเมื่อก่อนมันจะแพงมากตอนนี้เราทำจำนวนได้เราตอนเอง ตัวนี้อยู่ราคา150เป็นกิ่งตอน
โอ้ราคาดีมากเมื่อก่อนหลักพันเลยนะครับตัวนี้ราคาแพงมาก
ครับ ใช่ แล้วก็จะมีพวกไม้แขวน
ไม้ข้างในนะครับ
ครับ เป็นตระกูลโฮย่าครับ ตัวนี้เป็นโฮย่ามีดอกแล้วเอามาดูว่าเนี่ยคือโฮย่ายอดชมพูเรียกยอดชมพู
ตัวนี้เขาหอมไหมครับพี่ดอก
ไม่หอมครับแต่ก็ให้ดอกเรื่อยๆใช่
ขอดูดอกใกล้ๆหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นใบด่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กล้องไม่โฟกัส
เขาไปเรียกว่ายอดชมพูเนี่ยลักษณะคือถ้า เมื่อก่อนเราเห็นนะยอดชมพูจะเป็นอย่างเงี้ยคือปลายใบมันจะเลื้อยอย่างเงี้ยแล้วจะเป็นยอดสีชมพู
ครับ
ถ้าลูกค้าเก่าๆเขาจะซื้อไปเนี่ยเขาจะรู้เลยว่ายอดใหม่ที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นสีชมพูแบบเนี้ย
ครับ
แต่พี่ไม่เคยเอาแบบมีดอกมาให้ดูว่าจริงๆเรามีดอกให้ดูครับ
นี้มีดอกแล้วนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้อยู่200ครับ
200 บาทนะครับ
ครับ ตัวนี้ ไส้หมู
โฮย่าไส้หมู
ครับไส้หมูตระกูลโฮย่าเหมือนกันแต่ดอกใกล้เคียงกันแต่ด้วยเขาจะเป็นกลุ่มป่า
ดอกสวยมาก
เนี่ยโฮย่าไส้หมูนี่ก็200
200 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็มีตัวนี้โฮย่า
อันนี้แป๊ะยิ้มเขาเรียกแป๊ะยิ้ม
ดอกคล้ายๆกันนะครับ
ย้ายการดอกก็เหมือนกันหมดต่างกันที่ฟอร์มใบ
ครับ
อันนี้เรียกแป๊ะยิ้มแป๊ะยิ้มอยู่กระถางละ100ครับ
100 บาทนะครับ
ครับ ใครที่ชอบไม้แขวนไม้เลื้อยเนาะแต่ว่าดอกใกล้เคียงกันสามเจ้านี่สามลายเนี่ยสามแบบเนี่ยใกล้เคียงกันแต่จะอยู่ที่ลักษณะของฟอร์มใบ
ครับ ครับ
ก็มีประมาณนี้
แล้วขอดูอันนี้ใกล้ๆหน่อย เมื่อกี้อยู่ข้างในอ๋อเขามีตำหนินิดนึงนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยตัวนี้มันจะใบเขาจะแบบ ครับมีตำหนินิดนึงเมื่อกี้เขาโดนลมมาผมก็เลยไม่ได้ชม
ครับ เสน่ห์จันทร์
ถ้ารับได้คือว่าใบเขา อันนี้ดีอย่างหนึ่งคือเขาจะมีสองกอ
โอ้ เอาไปแยกได้นะครับราคาดีมากเนี่ย300 บาทใช่ไหมครับ
เอาไปแยกได้เลยเนี่ยมันมีสองหน่อ เมื่อก่อนเนี่ยจะแพงมาก350
350 ครับ
ครับเมื่อก่อนจะแพงมากเมื่อก่อนเราเล่นอยู่ไว้700 ถึง 1,000 บาท
ใช่ครับ นี่ได้2ต้นเลยนะครับ
ได้สองต้นคือเอาไปแยกได้สองต้น
แล้วก็มีหน่อขึ้นมาอีกแล้ว
คือ ใช่ใช่คือตอนเนี้ยน้องเขามาเมื่อกี้เขาโดนลมมาก็เลยสลด
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวพอพี่รดน้ำไปแล้วเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาแล้ว
แล้วตัวนี้มีอยู่ที่บ้านอีกไหมครับพี่
มีจำนวนอยู่ครับที่บ้านก็ยังมีอยู่
ตัวนี้ อ๋อ มีจำนวนอยู่นะครับสามารถแอดไลน์ไปเลือกได้นะครับ
ครับ
ราคาเดียวกันหมดใช่ไหมครับ
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกันนะครับ วันนี้พี่กุ้งก็มีไม้ใหม่ๆมาเยอะมากเลยนะครับ
ครับก็ส่วนมากจะแต่ละอาทิตย์เนี่ยจะมาไม่ค่อยซ้ำกันถ้าใครสนใจตัวไหนก็สอบถามหรือ
ครับ ครับ
add ไลน์มาดูได้
ครับเพื่อให้ลูกค้าได้มีการซื้อที่หลากหลายขึ้นนะครับ
ใช่ใช่ครับคือเราจะเน้นไม้แปลกไม้สะสมมากกว่า
ครับ
ไม้ที่ไม่มีในท้องตลาดหรือไม้หายากประมาณนี้แหละครับ
ใช่ครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่กุ้งมากๆเลยนะครับถ้าใครสนใจก็โทรหาพี่กุ้งได้เลย
ครับ ครับ โทรหาได้หรือ add ไลน์ได้เลยครับ ครับประมาณนี้ครับ
ครับขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ